คุณปู่ไปถ่ายวันนี้วันอังคารใช่ไหม
อือหือ
น่าจะ Goodbye หรือว่า
อืม
Face Off เนี่ยแหละ นี่อันอะ
ก็ต้องอันใดอันหนึ่งป่ะมีแค่นี้
ฮะ
ก็ต้องอันใดอันหนึ่งป่ะมีแค่นี้
ใช่ <laughs> ที่รักอันนี้
เข็มจีรา
ฮะ
ใช่ปะเนี่ย
ใคร ไอ้หมิวอะ
หมิวอะ เข็มจีรา ใช่เปล่าเนี่ย
เกมไหมล่ะวันนี้สักเกมไหมล่ะ อันนี้คล้ายๆมะม่วงเลยเนาะแต่ไม่ใช่นะ
เอาไหมอาวาโลอ่ะกูพร้อมนะเนี่ย แต่นอนเร็วนะ
เล่นเท่าไหร่
แต่กูทะเลาะกับเมียหมดแล้วเนี่ย
<laughs> พี่ชิบะพี่ชิบะ อืม อืม
ใส่ต้มไก่ ต้มปลาร้ารสเปรี้ยวแทนมะนาว
อืม ก็แทนพวก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่อีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบกินเปรี้ยวๆกันใบชะมวง
อืมเตอร์
ใบชะมวง
เตอร์มานี่ พอแล้วมั้ง เตอร์
เก่ง เก่ง
มานี่ มาเร็ว
<laughs>
มานี่เลย
อ๋อ
มานี่เลย
สมหวัง
กำลัง
<laughs> สมหวัง
กำลังเดินอยู่ไกลๆนู่น
ไลฟ์อยู่ เดินอยู่ไกลๆ เพื่อนบ้าน
เตอร์มานี่
สมหวัง สมหวัง สมหวัง
มานี่มานี่ จะไปเห่าให้มันมากนะ
ที่เห็นเมื่อกี้คือน้องเด่นคุณนะคะ เป็นเพื่อนบ้านกัน
กะทิมานี่
แล้วเมื่อกี้คือน้องลูก
เก่งมาก
น้องลูกก็เดินเองเลยเหรอ
นั่ง
ไม่ต้องจูง
เก่งมากครับตอบ เก่งมาก ไม่สนไม่ดื้อโอเคไหม เก่ง
ตะโกนดังๆมันความหวังสั่งได้
เป็นไงทิ เก่ง โอเค
สมหวังสมหวังสมหวัง
เก่งมากไปได้
ชุมชนสมหวังอยู่กันด้วยความไว้ใจเอามา โอ้โหโอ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 ้โหโอ้โห
ชื่ออะไรบ้างอันนี้ชื่อเปาวลี อันนี้ชื่อแสนดี อันนี้ชื่อกะทิ
ใช่
ใช่ไหมกะทินั่ง
กะทิลูกพ่อ
เก่งมากนี่กะทิเออ มานี่
วันนี้พ่อไม่อยู่แล้วเสร็จพวกเราแล้ว
นั่งก่อน นี่อันนี้วิกเตอร์
พ่อไม่อยู่เสร็จโจรแล้วแกล้งได้
วิกเตอร์ครับเตอร์หมอบ นี่คือวิกเตอร์ครับเก่งมากครับปัง ปังเก่งมาก นี่คือวิกเตอร์
ปัง อาแซนดี้ปัง
อ่ะ
แซนดี้
วิกเตอร์ให้น้องจับหน่อย
ปัง
เฮ้ยทิกินอะไร
พี่กินอะไร อ๋อ กินกินเจียวส้ม
อ๋อกินเซี่ยวส้มเหรออยากเปรี้ยวเหรอ
อืม
เปรี้ยวเหรอเราอ่ะฮะเปรี้ยวเหรอเราอ่ะ เปรี้ยวหรือเปล่า
สมหวังสมหวังสมหวัง
เปรี้ยวหรือเปล่าเปรี้ยวหรือเปล่า
โกนดัง
ไอ้ทิเปรี้ยวหรือเปล่า
ความหวังสั่งได้
ทิเปรี้ยวหรือเปล่าอืม
สมหวังสมหวัง
ปี ปี ป
กะทินี่คือลูกรักพ่อเลยนะ
ี ใช่
ลูกรักพ่อกิ๊กอันดับหนึ่ง
มีใครชอบหมาบ้างในนี้
ส่วน มีใครเลี้ยงพันธุ์คอกี้บ้างคอกี้
มีใครเลี้ยงคอกี้บ้าง
คอกี้บ้านนี้คือติด skinship มากเลยนะ
ทำไมมันค้างอ่ะ
ฮะ
โอเคได้ละ
ร้อนหรือเปล่าเอ่อคอกี้
มีใครเลี้ยงคอกี้บ้าง
คอกี้บ้านนี้ติด skinship มาก
เอ้ยโอ้ย
บ้านทุกคนบ้านบ้านใครเลี้ยงคอกี้บ้าง ต้องตัวติดกันตลอดเวลา
เลี้ยงค่ะเหรอ คอกี้ไหมครับ
อืม ต้องตัวติดกันตลอดเวลา
จะไปเอาเก้าอี้มาดิ ไม่เอาเก้าอี้มา
ไม่เป็นไร
คอกี้บ้านนี้เขาจะชอบให้ตัวมาแตะกัน บ้านอื่นเป็นไหม
อืม
เต้มานี่ เต้มานี่
ได้ครับ
นอนตรงนี้
มา มา มามอบมอบมอบ
เองมอบ
วิกเตอร์ก็ไม่ชอบออกกล้อง
อือ
<laughs> วิกเตอร์ไม่ชอบกล้อง
เห็นไหม พอเอากล้องแล้วหน้าไปเนี่ย
อืม พี่พี่ทำอะไรอยู่ <coughs> ถามในนี้ดีกว่า มีใครเป็นอ่ามีใครมี baby ทีมมังกรบ้าง โอ้อยากบอกว่าใน
เบบีทีมมังกร
ในเลไอแอปเลมอนอะทีมมังกรเพียบเลยอะ
อืม โทรศัพท์ที่รักมันร้อนจี่เลย
จริงเหรอ ร้อนจริงเหรอ
มันจะระเบิดใส่มือเขาไหม
สวัสดีทุกคน ตอนนี้กี่คนแล้ว
สองพันเจ็ด
โอ้สวัสดีพี่พี่สวัสดีค่ะทูจ้าก่อนทูจ้า
สวัสดีสวัสดีพี่ๆทั้ง สองพันเจ็ดร้อย ท่านด้วยค่ะ
ทูจ้า เดี๋ยวสิบเจ็ดนี้แสนดีมีอีเวนท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ จ้ะจ้าก่อน จ้า
มองอะไรหรอก มองอะไรฮะ
ทูจ้าก่อน <laughs> คือตื่นมาแสนดีก็จะทูจ้าก่อน
<laughs>
แต่ถ้าเกิดสั่งให้ทูจ้าเขาจะไม่ทำ
แสนดีบ๊ายบายหน่อย มีพี่แนะนำมาไอมีพี่คอมเมนต์มาแสนดีบ๊ายบายหน่อย
bye bye ค่ะ bye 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 bye
เฮ้จะเข้าบ้านแล้วเหรอ
รอก่อนรอก่อน
มานี่ก่อน ทุกคนเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อแสนดีตรงนี้เหรอ
มาเร็ว ทุกคนเขาอยู่ตรงนี้ จะไปไหน มานี่ ตามมานี่ มานี่ มาเร็ว มาเร็ว
มีใครทีมมังกรบ้างกี่เดือนกันแล้วเบบีอ่ะ
คุณแม่ปวดหลังไหมใส่กระเป๋า
เนี่ยเหรอ
ไม่นะกระเป๋านี้ไม่ทำ
อันนี้ช่วยเลยนะ
ไม่ทำให้ปวดหลังนะ ดีด้วย ถ้าเหมือนไม่มีสิปวด
ดี อืมถ้าเกิดไม่มีเราก็จะเกร็งในบ่าใช่ไหมมันจะปวดตรงนี้แม่เคยไปช่วงช่วงประมาณน้องได้สามเดือนสี่เดือนอะแม่แม่คือทั้งปวดตรงนี้เขาบอกว่าอะไรนะตรงนี้น่าจะเป็นอุ้มลูก
เออ อืม
อุ้มลูกท่านี้ใช่ไหมแล้วก็อีตรงเนี้ยอ่านิ้วล็อกเล่นโทรศัพท์
อืม
เธอคือหมอกายภาพเขาก็จะแบบวิเคราะห์ให้เราแล้วเขาก็ใช้เป็น shock wave อะ
อืม shock wave อืม
นวดนวดนวดช็อคเออ shock wave
แต่ดีไม่ได้กินนมคุณแม่แล้วค่ะ
แสนดีกินนมแม่ได้ถึงเจ็ดเดือนอืม
หมดแล้วค่ะนมแม่หมดแล้วค่ะ ตอนนี้กินนมแม่วัวค่ะ
แม่วัวแม่วัวพันธุ์แท้ กินนมแม่วัวแท้ๆ ฝนไม่ตก มีหลายคนแบบว่าอะไรนะ ลูกเกิดเดือนกันยา
นี่คืออะไร ใช่ ใช่ ใช่เพสขาหมูบ้านไร่ไหมคะ
คืออะไร
ไม่รู้
เพจไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ส้มวัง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 
เหมือนแม่ตอนไหนอะ
เหมือนแม่ตอนกี่โมงลูกฮะ
<laughs>
เหมือนแม่กี่โมงคะเหมือนพ่อ
ก็ไม่ดีอะสิ
นี่พ่อน่ารักจะตาย เหมือนพ่อย่อส่วนเนาะใช่ไหมคะ แต่แสนดีเขาเหมือนที่รักตอนเด็กๆมากๆเลยนะ บึม
ตอนนี้กำลังจะเก้าเดือนแล้วค่ะ
จะก้าเมื่อวานไปฉีดวัคซีน อาร์ เอส วี มาทุกคน
วันนี้ไม่ ติดโบผูกจุกเหรอคะแสนดีน่ารักฝุดๆไปเลย
เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ อาบน้ำผูกโบไปเมื่อเช้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆแม่จะ ลงรูปให้ดูนะ ก่อนนอนก็ไม่มัดผมแล้ว
เมื่อวานเพิ่งไปฉีด อาร์ เอส วี มา วัคซีน อาร์ เอส วี
อืมตึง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 
ช่วงนี้ก็ดูแลกันดีๆนะครับ
อืม
ไข้หวัดอะไรนะไข้หวัดใหญ่และ อาร์ เอส วี กำลังระบาด
ไม่ค่อยได้ร้องเพลงให้แสนดีฟังเลยอะ ถ้าเกิดแสนดีฟังแม่ร้องแล้วแสนดีจะ react ยังไงนะ ลองไหม
อืม
สามสี่ กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง ในระยะที่ใจซึ้งๆจะพอส่งถึงกันได้
เนี่ยตบตบให้จังหวะ
กรุณาคิดถึงแต่ฉันกรุณาไม่คิดถึงใคร อย่าลืมอย่าลืมนะจ๊ะคนดี
น้องเปาได้กลับสุพรรณบุรีบ้างหรือยังคะก็กลับอยู่เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆค่ะกับสองวันสามวันอะไรอย่างนี้ เพราะว่าช่วงนี้เปา ช่วงนี้เปาถ่ายหนัง ถ่ายหนังด้วยแล้วก็ถ่ายรายการแล้วก็มีคอนเสิร์ตปะปายนะคะ ทวนอีกครั้งเอามากติกาการเป็นแฟนฉัน ตัวไม่ต้องติด
ยัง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 
เกินระ
ยัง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 
ไม่ต้องโทรมาทั้งวันแต่โทรไปรับสายกันนะ
ไม่กินนิ้วละค่ะพอแล้วค่ะ
เธอไม่ว่างไม่ว่าแต่ให้
โอ้สองนิ้วแล้วค่ะ สองนิ้วแล้วค่ะลูก เออสองนิ้วแล้วเอาออกมาเอาออกมา ใกล้ค่ะเก่งมากค่ะไอ้ใหญ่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  ใหญ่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  อันนี้ ใหญ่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  เอามือออกมาเอามือออกมาไม่เอามือไม่เอามือไม่เอามือเข้า
กะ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 
ไม่เอามือเข้าพอแล้วพอแล้วสามนิ้วแล้วเมื่อกี้สองอยู่เลย
ตะแก
เอาออกมาเอาออกมา เอาออกมา
ตะแก
ใหญ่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 
มันคือตัวอะไรคะ
ใหญ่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 
แสนดี อุ้ยเหมือนมาก
หนู
หนู แสนดี
ใหญ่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 
แม่ทำเหมือนพอดิ อ๋อถึงกับไหว จ้า จ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้าเอ้าจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้า จ้าจ้าจ้าซิงแจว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 ซิงจอยจ้าเจาะแจ๊ะร้องเพลงจมจัน
จะเอาเขาฝากเอากะทิเข้าบ้าน
ทิ้งจ้องเจ้าโอ้โหโทรศัพท์ร้อนมากเลยลูก โทรศัพท์ร้อนมาก
ให้เข้าบ้านไหม กะทิจะเข้าบ้าน
ทุกคนโทรศัพท์หนูร้อนมากๆเลย ทำไงดี ทิ้งจ้องจ๊ะเรามาจ๊ะจุนจาน รักรักรักขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแซนดี้สวัสดีค่ะแซนดี้สวัสดีจ้าก่อนทูจ้าก่อน จ้า จ้าจ้าจ้า ทูจ้าก่อนลูก <laughs> เศร้า เฮ้ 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 ยังไงนะ ยังไงนะ โทรศัพท์แม่ร้อนนะ ขอบคุณใจส้มค่ะ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้าย ยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ <laughs>
หุยเย็นไหม เย็นไหมล่ะ
ถิ่นพงไพอะไรเท้าทองไปทุกเขตคาม
ตอนนี้อย่าทำลิ้นอย่างนั้นสิ
นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม ฮะหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตาย สิบสามนี้เปาไปงานแม่พึ่งค่ะเจอกันนะ สิบสามนี้ไปงานแม่พึ่งค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวหนูขอออกก่อนนะเพราะว่าโทรศัพท์ร้อนมากๆเลยค่ะกลัวกลัวมันฮีทอะ มันร้อนมากเลย พี่ๆคะแซนดี้สวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว
สวัสดีสวัสดีค่ะก่อน
แซนดี้สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ อืมสวัสดีค่ะ อืมใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าก่อน
จ้า
จุ๊บจุ๊บด้วย
อ่ะ เนี่ยครับ
บายบายค่ะโอ
โอเค
โอเคบายบายบายไงคะ
ใช่ค่ะ ทำไม
บายบายมามามา โอเคมามามา บายบายมามามา <laughs> บายบายนะคะฮะ <laughs> บายบายค่ะ บายโทรศัพท์มันร้อนลูก ป่าป่าพ่ออุ้มก่อนนะเดี๋ยวแม่ปิดโทรศัพท์แป๊บนึง
อ้าวทำอะไรเนี่ยท่าอะไรนะ